สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Gold Tonight by MTS Gold พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาประมาณ สามทุ่มผ่านทาง Facebook MTS Gold และเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาฟังแนวโน้มทิศทางราคาทองคำจากนายแพทย์กฤชรัตน์ หิรัณยศิริ ประธานกรรมการบริหารบริษัทในเครือ MTS Gold แม่ทองสุก สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ รายการ Gold Tonight by MTS Gold เรามีทุกวันเวลาสามทุ่มนะครับ ก็ จะทดแทนรายการใน Money Channel สำหรับวันนี้ ราคาทองคำจะเห็นได้ว่า ปรับตัวสูงขึ้นแล้วก็มาทรงตัวบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ เหรียญตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ โดยภาพรวมตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกายัง ทรงตัว วันนี้มีเรื่องของ ซี พี ไอ ซึ่งเป็นตัวเลขบ่งชี้ถึงภาวะเงินเฟ้อ ซึ่งปรากฏว่าออกมาอยู่ในเกณฑ์ตามคาด หมายความว่าเงินเฟ้อไม่ได้เยอะมากนักนะครับ เอ่อ สำหรับ ภาวะทางด้าน การค้า ที่มีการพูดคุยกันก็ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรมากมายนักนะครับ สำหรับค่าเงินดอลลาร์เองเห็นได้ว่ายังอยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างที่จะนิ่งเหมือนกันกับราคาทองคำ เป็นลักษณะของการทรงตัวในลักษณะอ่อนค่าครับ ฉะนั้นในเชิงของทองคำก็จะเห็นได้ว่าราคาตรงนี้เนี่ยก็ขึ้นมายืนเหนือ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ เหรียญอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นจุดสำคัญ ในช่วงนี้ก็น่าจะเป็นการเคลื่อนตัวในกรอบแคบๆไปก่อนนะครับเพื่อรอที่จะทดสอบระดับ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญ ตรงนี้นักลงทุนโดยทั่วไปเฝ้ารอคอยในเรื่องของแนวต้านสำคัญ แล้วก็เป็นจุดของการทำกำไรนะครับ จะมองว่าโอกาสที่จะไปทดสอบหรือ จะทะลุขึ้นไปก็มีสูงนะครับ ฉะนั้น ในเชิงของการลงทุนก็จะเป็นลักษณะของการซื้อสะสมเมื่อราคาอ่อนตัวและขายทำกำไร สำหรับกลยุทธ์การลงทุนในทองคำในช่วงนี้ก็เป็นลักษณะ buy on dip sell on rally นะครับ ก็คือเป็นการซื้อ สะสมเมื่อราคาอ่อนตัว แล้วก็หาจังหวะขายทำกำไรบริเวณแนวต้านนะครับ ราคาน่าจะมีการทดสอบ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญภายในอาทิตย์หน้านะครับ ก็น่าสนใจทีเดียวสำหรับการลงทุนในทองคำในขณะนี้ ซึ่งก็อยากให้นักลงทุนใน MTS Gold เราเนี่ย ได้กำไรกันทั่วหน้านะครับ เพราะว่า อย่างย้ำว่าปีนี้น่าจะเป็นปีทองของการลงทุนในทองคำทีเดียวสำหรับนักลงทุนทองคำ นะครับ ฉะนั้นอย่าพลาดในการทำกำไร แล้วก็อย่าลืมนะครับในช่วงแบบนี้ไม่ควรเปิดช็อตนะครับ เพราะว่าโอกาสที่จะราคาปรับตัวสูงขึ้นก็มีสูง แต่ว่าเชื่อว่าราคาจะไม่ได้ดีดตัวทีเดียว แต่ค่อยๆดีดตัวขึ้นไปนะครับ ก็ในที่สุดก็ MTS Gold ก็ย้ำว่า อยากให้ลูกค้าทุกท่านของ MTS Gold นั้น มีหลักการในการลงทุนที่ถูกต้อง แล้วก็จะเปิดช็อตในช่วงนี้นะครับ หาจังหวะทำกำไรและขอให้ได้กำไรกันทุกคน ขอบคุณสวัสดีครับ
ขอบคุณครับคุณหมอ ก็ราคาทองคำในวันนี้นะครับ ยังคงเคลื่อนตัวในกรอบแคบๆ หลังจากขึ้นมาเข้าใกล้บริเวณ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์ ซึ่งเป็นแนวต้านสำคัญนะครับ ปัจจัยสำคัญที่ต้องติดตามยังคงเป็นประเด็นทางการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐนะครับ โดยกลยุทธ์แนะนำยังคงแนะนำให้ซื้อสะสมเมื่อราคาอ่อนตัว และขายทำกำไรเมื่อราคาเข้าใกล้แนวต้าน และคุณหมอยังเน้นย้ำนะครับ ว่าไม่แนะนำให้นักลงทุนเปิดช็อตนะครับ ก็อย่าลืมนะครับสำหรับนักลงทุนท่านใดที่สนใจลงทุนในทองคำนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ผ่านทาง inbox MTS Gold แม่ทองสุก หรือโทร ศูนย์ สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด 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 ในช่วงเวลาทำการนะครับ และนี่คือทั้งหมดของวันนี้นะครับ อย่าลืมพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์กับรายการ Gold Tonight by MTS Gold เวลา สามทุ่มทาง Facebook MTS Gold สำหรับวันนี้สวัสดีครับ